สวัสดีครับทุกคน เดปลาแดะ สวัสดีครับ สบายดีและสวัสดี
ปลาโตมันแน่นแน่
ปลาอีลำยองนะเฮ้ย
บักซานม
ซื้อเท่า
ซานม ซานม
ซานมสีคือ
สีคือช็อกโกแลต
ชาไทย ความสามารถพิเศษ เอาตีนใส่ปากได้ <laughs> เอามือจับหูได้
ความสามารถพิเศษว่ะ
สามารถเอามือปิดดังได้
อุ้ย หมาคืออยากตายนี่
เกือบตายแม่นปะ ไปเลยบัดนี้ เอามาไกลเลย อย่า ครบแล้ว อย่ามาลูก อย่ามา
มา มาเหม็นปาก
มาคือเก่า โอ้ย เดี๋ยวมันโง่เนาะ
ให้กว่าเจ้าแม่ที่เท่าไหร่
ไล่เซิงหมา
ไล่เซิงหมาก็เป็นคนอันนี้บ่
เบิ่งเด้อผู้เว้านะ สิไล่เซิงหมา
แม่รถเขาหุงก็ได้ รถมันไม่พ้นคือคนใส่
ไปแล้วครับตอนนี้ เฮ็ด เฮ็ด
โอ้ย ก็สวยอีต้นไปแน่นะเอ้ย
คนงามเด้อ
งามตาย
สวัสดีกว่า โอ้ย ผู้บ่าว
ผักน้องมีคนเฮ็ดให้กินอีก
มีคนเฮ็ดให้กินนะจ๊ะ ลอกมะขุ่งจ้า ถูไถจ้า
ยูทูบเบอร์
ไปจับบักหุ่งก็เป็น
เมื่อยได้มาหลินนำยูทูบเบอร์เลย
ยูทูบเบอร์ชื่อดังนะจ๊ะ
ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์
อยู่เฮ็ดหยังอัดคลิป แล้วสิเอาลงยูทูบอีกบ่วะ หรือว่าสิเอาลงติ๊กต็อก
ได้สมพักตัวนี้ โบอันนี้มัน
บ่ต้องห่วงจ้า เอาลงจ้า
ผักบัวจะได้จะเหยาะลง
มะนาวเฮาได้บ่ บ่มี
พอแล้วบ่สวยเนาะ
พอแล้วป้า เลิงค่ะกะเลย
ว่าดูซื้อใส่
เหินแล้วกูขึ้นไปทางเถิงปู
ตัวดีๆดู
<laughs> นอกแล้วอีเนี่ย ถ้ากินอย่างใหญ่เด้อจ้า
เอาเฮ็ดบ่เป็นเด้ ตาย ตายเถอะ
<laughs> เออ เอาไปได้ให้แหละ ให้ตัวใด เอาตัวใส่น้ำมาเด้อเฮ้ย
เฮ็ดเองปลาแดกเฮ็ดปลาแดกเองบ่
ไป บ่มีอันขูดเฮ้ย
ยังเอาเลยเฮ้ย
ยามเอาเฮ้ย
เอาเข้มเข้ม
บ่ได้เข้มเด้อเฮ้ยเออใส่กระโตกนั่นก็ได้เฮ้ย หาเพียงเฮ้ยมะเขือขมเด้อเฮ้ย
เอ็งปืนมาเครือก่อนเฮ้ย
มะเขือขมเด้อเฮ้ย
คมตอนไหนเฮ้ยเอ็งอยากซี เอาไปเพชรเด้อเฮ้ย
ธรรมดาเด้อเฮ้ยโอ้ยแสบท้อง
ต้องลงสิกินเพชรธรรมดา
ธรรมดา ธรรมดาได้อเฮ้ย
เอาไอ้ช่วยมีต้นเพชรบ่มีเพชรนะจ๊ะ
บ่มีเฮ้ยมันยังบ่ใหญ่เฮ้ยผู้แม่เองน่ะไปเอาผักให้จุโตอีแหละ
ยาวลายแม่กินบ่เบิด
โอ้ยเมื่อยนำ
ไอ้ช่วยมาถ่ายอีแม่ดูไอ้ช่วยเอาเก็บผักไข่นะ
ถ่ายเพิ่นเฮ็ดหยัง
เอาเลยสลัด
แสดงเนอะเฮ้ย
แสดงให้เพิ่น
แสดงในเพิ่นหั่น
ช่วยถ่ายให้ด้วย มาจะเก็บผักจ้า เหยียบไปเลยเลยเฮ้ย อ้าหน่อยังนี่ค่ะ
มึงอย่าไปฮักเด้อนั่นน่ะมันคม
ต้นหน่อค่ะวะ
นอหั่น นะจ๊ะ
ผักสลัดจากสวนคุณแม่จ้า ใหญ่ยาวจ้า
แต่เบอร์เลิงมันก็เก็บทิ่มเอาแต่เบอร์ยอด
ใหญ่ยาวขาวดีจ้า ตัดออกเลยนะ
บ่จ้า ไปเลยจ้า จริงจังนะจ้า เป็นไรเฮ้ย
มองวางอันนี้นะ
ยากบ่เฮ้ย
มีมองวางกระตุก
อ่ะมดเฮ้ยลูกมาเลย เอ็งตั้งใจกันเฮ้ย
เอาตัวนั้นไปก็ได้
อย่า
โอ้ยูทูบเบอร์เอ้ย
ยูทูบเบอร์ชื่อดังนะจ๊ะ
เด้
เอาเฮ็ดเฮ้ยสองคนสโต สู้ๆเฮ้ย
สวยแบบดมดากมาเลย
บ่มีเวียกบ่เฮ้ย คนหนึ่งกะสิ ปรุงเครื่อง คนหนึ่งกะกำลังซอยเนาะ
เอาอีกลูกบ้านนะแม่
อีกคนหนึ่งกะนอนเบิ่งเป็นกำลังใจเนาะเฮ้ย
พักมนต์เว่าหลาย
ทบิดกะเตรียมเนาะ อุปกรณ์นอนนา โอ้ชมพัก โอ้
โอ้ยยังลงดาก
โอ้ โอ้ โอ้ยเราก้มนะเราอายกล้อง
อายกล้อง
ไหวเป็นไหวงามเป็นงาม ไทยปักเซ่งามเป็นงามไหวเป็นไหว
บ่มีบ่บ่มีแล้วก็อย่ามา ได้สู่ต้นมะกะเจี๊ยบนะ บ่เป็นหมากเฮ้ย ใหญ่แล้วผ่าต้นกระเจี๊ยบกัน
นี่
เออ ต้นหมากกระเจี๊ยบ
บ่เคยเห็น
ตัดภาพมาถี่แล้วเด้อเฮ้ย แซ่บเด้อเฮ้ย คนสิกินไปเฮ้ย
ไปเด้อ มาเด้อ เดี๋ยวสิมาเคลียร์ให้เด้อ
เนี่ย บ่ตีนางอีหยัง
สุกแล้วเด้อนะ สุกแล้วเด้อ แล้วเด้อ
สุกแล้วเด้อ
สุกแล้วเด้อ
เผ็ดเค็ม
เผ็ดเค็มเอ้ย แล้วว่า <laughs> ชิวเราเอง คำใหญ่ๆ
เอ้า
โอ้ย อย่าเฮ็ดแนวนั้นเฮ้ย ใช่ปะ
ก็เลยทำกินกับผัก
แซ่บเฮ้ย มันเฮ็ดหน้าหยุ่งใส่ นี่ เบิ่งนี่
กินกับผักอะไรบ่เค็มนะ บ่ส้ม บ่หยังเลย
ส่ำนี้แหละเด้อเฮ้ย
ส่ำนี้เลย
กดไลค์กดแชร์เด้อเฮ้ย
ใจดีก็บ่